ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ แฟนปืนวางใจได้เลย มิเกล อาร์เตต้า ไม่มีความคิดแยกทางกับอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาลนี้ กุนซือวัย สี่สิบเอ็ด ปี ถูกโยงเข้าหาบาร์เซโลนาตลอดวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากชาบี้ เอร์นันเดส เทรนเนอร์ใหญ่ประกาศแยกทางกับอาซูกราน่าในช่วงซีซั่นนี้ โดยสื่อสเปนระบุว่าอาร์เตต้าไม่ปิดโอกาสรับงานคุมทีมดังจากถิ่นคัมนู และมีแนวโน้มแยกทางปืนใหญ่ หากได้รับการติดต่อจากบอร์ดบริหารบาร์ซ่า บวกกับสัญญาของอาร์เตต้าก็มีไปจนถึงแค่กลางปี สองห้า ส่งผลให้รายงานดังกล่าวสร้างความหวั่นใจให้กับกองเชียร์เดอะกันเนอร์ กระนั้น สกายสปอร์ตยืนยันเมื่อคืนที่ผ่านมาว่า อาร์เตต้าไม่มีความคิดแยกทางกับอาร์เซนอลในช่วงจบฤดูกาลนี้ และพร้อมทำงานต่อไปตามเดิม เทรนเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ปี เข้ามาทำงานตั้งแต่ปลายปี สิบเก้า ก่อนยกระดับปืนใหญ่สร้างผลงานเป็นทีมลุ้นแชมป์ตลอดเวลา สอง ปีหลัง